เออแม่งอนหรือเปล่า แม่ครับ แม่งอนผมหรือเปล่า โอ้ revolver เป็นไอเทมนะครับ ไม่ใช่อาวุธ ดีจัง เอ่อ the basement โอเค I just leave it alone. I don't want to get shot. หือ Oh my god ทำไมน้ำท่วมขนาดนี้ นี่ไม่ใช่กรุงเทพนะเว้ย เอ่อ จอช โห มึงลงไปลึกขนาดนี้ มึงกรุณาขึ้นมาเถอะ เดี๋ยวมึงเจอแอมนีเซียนะสัส เออ อ๋อ มึงจะเดินเข้าไปทำไม มีบุงบุงบุง บุง มึงเกือบตัดไข่กูแล้วนะ โอ้โห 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 ขึ้น ขึ้น เออ ตายแน่กู อืมอืม อืม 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 เออ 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 ทำไมชั้นใต้ดินมึงใหญ่ขนาดนี้ มันต้องมีอีกใช่ไหม นี่คืออะไร โอเค ทำออกมาน่ากลัวดีนะครับ แต่อ่อนไปนิดนึงนะ กูไม่อยากคิดว่าคอมโบกูแบบเมื่อกี้จะสามารถฆ่ามันได้ เอ่อ remote for garage garage remote there's a note ถ้าหากน้ำมันหมด ใช้ถังจากในกระดาษมาเติมซะอดัม อ่า กูต้องกลับไปหาที่กระดาษ เอ้ย เขาเรียกอะไรนะ ที่จอดรถ เออ โกดังจอดรถ หรืออะไรจอดรถสักอย่างเนี่ยแหละ อย่าลุกเข้ามาอีกนะมึง อย่านะมึง นี่อะไรเนี่ย คัด อย่านะมึง อย่านะมึง กูมีมีดนะ แล้วกูก็ไม่กลัวที่จะใช้มันด้วย <gasps> ทำไมต้อง flashback อะไรหลายรอบวะ พ่อหั่นหมู
What the hell are you doing?
หน้าพ่อโหดมาก
You know this place is off limits. I don't ever want to see you in here again.
ที่นี่ที่ลับ
Are we clear?
โอเค
I'm sorry.
I'm sorry
Yes. Yes, sir.
ผมจะไม่เข้ามาในห้องนี้อีก เอ่อ โอเค The door's locked แต่ต้องมีกุญแจ โอเค เอ่อ คุณพ่อโหดมาก คุณแม่อีโม เลย น้องชายก็เลยหนีออกจากบ้าน นี่คือเรื่องเรื่องหลักหรือเปล่า กูไม่รู้ แต่กูอยากได้จุด save มากเลยตอนเนี้ย จุด save อยู่ไหน กูง่วงแล้ว กูอยากนอนแล้ว Damn it Give me a damn save point. อ่ะ กูกิ้งในบ้านเลยนะครับ ก็บ้านก็ดูอบอุ่นดีนะ แต่แบบ God damn it. Where is the save point? โอเค กูหวังว่ากูจะเจอ save point ใน garage นะครับ ไป และแล้วกูก็ต้องมาลาเลย เย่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 คุณแม่อีโม ขณะนี้ล่อไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว ไม่รับรวมตอนแรกเนี่ย My God อย่าบอกนะว่ากูต้องเข้าฝันร้ายกูถึงจะเจอจุด save เนี่ย <sighs> กดรีโมท จึ๊ด จึ๊ด ห้ามมีตัวอะไรออกมานะมึง ห้ามมี โอ้เฮีย ลบ ลบ อืม อืออือ กูมีมีดนะ โอ้หน้ามึงน่ากลัวเฮี้ยๆเลย จุด save กูได้แป๊บเหล็ก เปลี่ยน Take the gasoline อ้าว มัน empty อ่ะ อ๋อ มีวิธี training combo ให้กูด้วยนะครับ กูอยากได้จุด save My house. Yeah, I know it's your house. เฮ้ย อืออือ โอ้ อืม อืม Fuck that. โอเค มันไม่ใช่ห้องปลอดภัยนะครับ กูขอไปใช้มีดดีกว่า จุด save กูอยู่ไหน ทำไมกูรู้สึกคุ้นเคยที่นี่จัง ที่นี่เป็นที่เดียวกับ Silent Hill สองหรือเปล่า A big spider crawling next to my army toy in the park. เป็นรูปถ่ายที่สุดยอดมาก เมืองมีความ create ดีนะ เฮ้ย มึงจะไม่ให้กู save เลยหรือไร เปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา มุมกล้อง สรุปว่ากูควรเก็บ ท่อแป๊บไว้งัดประตูสินะ เฮ้ย จริงๆนะ กูเล่นต่อไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย โอ้ shit โอ้ shit อืออืออือจะจาจะจาไลเซบาโอเคตุ๊ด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  Empty gas can. Yes. There's not much left, but okay. Got it. มีบันได บนนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลย แล้วมึงจะทำบันไดมาไว้ทำไมวะ ฮะ ทำไม ทำไมทุกอย่างมันดูมืดลง ทำไมต้องมีล้อมาวางไว้ ทุกๆอย่างมันดูไม่ make sense มากเลย It's an old newspaper. Paul Russell Douglas ถูกประหารในข้อหาฆ่าเด็ก แปด คนใน Silent Hill และ Shepherd's Glen Areas เอ่อ อ่า โอเค What is this door? I cannot use it. I just need a freaking save point. Now I'm rolling on the ground. ลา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 กลับบ้าน จุดเซฟกูอยู่ไหน เสร็จ ก่อนที่กล้องกูจะตัด ขอร้องเถอะ นะ กูเหนื่อยแล้ว นะเจ๊ จุบุจุบุ พูดจริงปะเนี่ย กูไม่แคร์ถึงความยากของ monster แล้วนะเว้ยอืม แม่ครับ ผมอยากได้จุด save อะ แม่ทำให้ผมหน่อยดิ เออ ลงไปใต้ดินก็ใต้ดินวะ กูรู้สึกกูเดินชิวมากนะครับ ใส่น้ำมัน เปิดเครื่อง แล้วไงวะ ท่อมันน่ากลัวมากอะ นั่นนี่ สูบน้ำออกเหรอ โอเค ในขณะนี้เราก็เปิดประตูได้แล้วนะครับ Loading หืม ออกมาสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านมีจุดเซฟให้กูไหม ไม่มี เฮ้ย หมามันไปไหน หมามันออกมาคานกันเต็มไปหมดแล้วมึงไม่เห็นหรือ หมาปากฉีกนั่นน่ะ นั่นไง หืม Hello หมาอยู่ไหน กูได้รูปภาพที่เด็กวาด นี่มันกระเป๋าโจช โอ้ my god ภาพของศพมา อะไรกับกูนักหนาเนี่ย กูแค่อยากจะนอน เอาละ เราจะต้องลุยกันต่อไปนะครับ เราจะไม่ยอมให้อุปสรรคกัน มันไม่ใช่อุปสรรคอะมันเป็น มันเป็น การที่คุณจะทำระบบ save point ขึ้นมา แล้วทำให้ผู้เล่นต้อง ใช้เวลากับเกมคุณยาวนานขนาดนี้ ก่อนที่จะเจอ save point หนึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องเลยนะครับ เอาจริงๆนะ ถ้ากูจะได้มีโอกาส save ก่อนที่จะเจอบอสทุกตัว แต่ระหว่างเล่นนี่ไม่มีก็ไม่ไหวนะ และตอนนี้ภาพมันก็ค้างไปแล้ว Where the hell am I? Do I get a save point? นั่นมันอะไร นั่นมันไฟ ล็อก กูออกมาไหนเนี่ย Lost High Cemetery Map สุสาน Oh my god, this is not good. I need a fucking save point. Obviously.
เอ้ย อืม กูกลับไป backyard ก่อนได้ไหม ไม่กระเป๋าจอร์จกูเพิ่งเจอตรงเมื่อกี้ กูต้องไปต่อ กูต้องไปต่อ มีเสียงหมา เฮลิก้าฮอล โอลิเวอร์ฮอล อื้อหือ ตกใจ ตกใจ อุ้ย ฟันศพ ไม่ใช่ละ ลูสนอร์วูด นี้เป็นศพเกรดซีนะครับ Run! Nothing happened. เอ่อ Dude I just need the save point. Give me คนคนนั้นทำอะไรอยู่ กูแค่อยากเซฟ ขอร้อง นะ Oh my god what is this place? เดี๋ยวกล้องกูตัดนะครับ นี่รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วกูยังไม่เจอ save point เลย Oh shit this is not good. น้องหมา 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 โว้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  น้องหมา น้องหมา ทำไมภาพกูค้าง หวัดดีน้องหมา เออ สัตว์เอ้ย อ้าวพ่อมึง น้องหมา น้องหมา เออ แล้วน้องหมาก็ตายแล้ว อะไรวะ อ่า อ่า โอ stone plate กูจะต้องหาอีกอันนึงเพื่อมาประกบมันใช่ไหม เฮ้ย This fountain here by the Charlotte Borden เอ้ย หมา กูควรไปจากที่นี่ แต่ไปยังไง นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ปีนขึ้นทางนี้ได้ไหม ไม่ได้ Climb up here โอเค เอ่อโอเค ได้ Health Building มาก่อนนะครับ มีต้นไม้เต็มไปหมดเลย ลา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 กูเดินอยู่ในสุสานกูไม่รู้สึกอะไรเลย The gate is padlocked. The gate is padlocked. Oh my god กูผลักประตูแรงมาก กูผลักประตูแรงจริงๆ นี่คือที่ไหนเนี่ย กูสามารถซ่อนในนี้เหรอ นั่น เจอแล้ว เออ โอ้ย เหี้ยเอ้ย จริงๆนะครับ กรุณาทำระบบเซฟใหม่เถอะ นะ ตามแบบ Silent Hill สองก็ได้นะครับ Like Favorite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ